มาละกูเข้าเมืองมาแล้วประเทศดีๆที่ลงตัว ประเทศดีๆที่ลงตัวแต่งตัวก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าเราเลือนไอ้เหี้ยมันสูตรอยู่ไหนวะ ดีให้กูใส่เหรออ่ะเกงนี้แหละเหี้ย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เอ้ยน้องมองอะไรวะ น้องชาย
เออ
มองอะไรน่ะ
มองอะไรอ่ะ
เอ้าถามว่ามองอะไรล่ะเอ้า
ก็นั่งอะแมว
อ๋อโอเคโอเคแล้วไปแล้วไป กดผิดอืม กดผิด กูกดผิด ไปไหนดีวะ เฮ้ยโหลน้อง น้องครับน้องมีน้องมีตังค์ให้พี่สักสองพันไหม
ครับพี่ จะต้องกดแบบพี่
โอเคครับกดให้พี่หน่อย กดให้พี่หน่อย พี่อ่ะกดให้กูหน่อยวะ มีคนไหม หมอ สวัสดีครับคุณหมอ คุณหมอสวัสดีครับ คุณหมอทำอะไรอะครับ
ไม่ได้ทำมา
อ๋อ เสียงหมอเป็นเหี้ยอะไรครับไอสัตว์เสียงเป็นเหี้ยอะไรมึงอะ
เหลืออะไรอ่ะ
เลื้อนพ่อมึงดิเป็นควยอะไรอะ เธอเธอเธอ เธอเธอพูดเล่นใหม่เหรอ เธอไม่ตอบเราอ่ะเธอเป็นใบ้อ่ะ พี่ครับ
ใบสาม
พี่ครับ อ๋อสับขาลอก สับขาลอกสับขาลอก
ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเหลือหนอ
เลื้อนพ่อมึงอ่ะเลื้อนพ่อมึงดิเลื้อนพ่อมึงอ่ะ หนีกูเหรอ มึงวัดมึงวัดหนีมึงควยแล้วมึงต่อยพ่อมึงอ่ะต่อยพ่อมึงได้ปะล่ะ
ต่อยดิมึงต่อยดิ
สัตว์ออกมาดิสัตว์กูจะกระทืบมึงตรงนี้แหละไอ้แม่เย็ด พี่ครับแอดมินครับมันเรียนครับฮัลโหลครับ แอดมิน
โอเคโอเค
มันเรียนครับฮัลโหล แอดมินครับมันเรียนครับฮัลโหลแทงหาพ่อมึงไงควาย พี่ครับ ทำพี่อะไรครับ พี่ชายใหญ่ มองเฮียอะไรครับสัตว์ โหลเฮ้ย แกงขยะไอสัตว์เหี้ยดำ เอาละ โหลครับไปไหนครับฮัลโหล ไปไหนครับพี่
ไอ้มึงเหลืออะไรเนี่ยหนุ่ม
เรือนพ่อมึงอ่ะสัตว์เรือนควยอะไรมึง ทำเฮียอะไรกันนะแก๊งมึงอ่ะ หืมทำเฮียอะไรกันแก๊งมึงอ่ะหืมเฮียอะไรกัน อืมรอดไปนะไอสัตว์ เอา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 เฮียนี่หนีกูหนีกูเหรอ หนีกูเหรอ
โปกระจอกไอโปกระจอกไอโป
โปกระจอกคุยอะไรมึงไอ้อ้วนบ่นคุยอะไรมึงไว้ตูตะ
จอก
จอกพ่อมึงอะไม่ดับหาแม่มึงไอ้เหี้ยไอ้แกงกระจอกไอ้ดิเหี้ย ไอ้ควายพ่อมึงตายกันไงขยะ ขี้เสือกไงคือมึงขี้เสือกไงอีดอก
ฮัลโหลนี่
พ่อมึงไงกูเป็นพ่อมึงไงไอ้ควายถามเยอะไอ้เหี้ย ทำอะไรเหรอจ๊ะกูเห็นนะกูเห็นนะทำเหี้ยอะไรหึทำควยอะไรสัตว์ ทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำควยอะไร ทำควยอะไรมึงอีดอก มองหน้าหาพ่อมึงเหรอ สัตว์ สวัสดีครับ คุณหมอครับ
ว่าไงครับ
คุณหมอทำอะไรอะครับ
ไม่ได้ทำอะไร
โดนกูอะ เสียงหมอเป็นเหี้ยอะไรครับไอสัตว์เสียงเป็นเหี้ยอะไรมึงอะ